โจทย์ถามหาว่าลำดับนี้มีกี่พจน์ คำว่ามีกี่พจน์ก็คือให้เราหา n โดยความรู้ที่เราใช้ในการทำข้อ สิบหก นะครับ ง่ายมากเลย ก็คืออะไรให้ a n เท่ากับพจน์สุดท้ายนั่นเอง a n เท่ากับพจน์สุดท้าย นี่คือวิธีการหาจำนวนพจน์นะครับ มันห่างเท่าไหร่ครับ ห่าง เจ็ด ใช่ไหม ห่าง เจ็ด ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น เจ็ด n ลบสอง เท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบ ครับ แบบนี้ครับ เจ็ด n เท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบสอง ครับ n ก็เท่ากับ หกร้อยเจ็ดสิบสอง หาร เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสาม เศษ สี่ เจ็ด หก สี่สิบสอง ข้อนี้ตอบ เก้าสิบหก พจน์ครับ